ไปรับ สถิติของท่านได้นะครับที่เต็นท์ที่เขียนว่า
อ๋อ โอเค ห้าสิบสี่ นาที
chip timing นะครับ
ชุดจะเกอ
งานวิ่งของเราในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นจากนักวิ่งทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาย้อนชมภาพบรรยากาศงานวิ่ง Elephant World Half Marathon สองพันยี่สิบสี่ ที่จังหวัดสุรินทร์กันครับ ซึ่งเริ่มต้นด้วยการรับบิบของนักวิ่งในวันแรก พิธีเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการ และการแสดงต้อนรับสุดประทับใจจากวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยได้รับเกียรติจากนายประภาสศรีจันเวียง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ มาเป็นประธานในพิธีครับ
ทุกคนนะ ขอไลค์ทุกคนนะครับ one two three
ค่ะ
วันนี้เราจัดเป็นปีแรก
ค่ะ
แล้วก็ทราบว่ามีนักวิ่งมาจาก ห้าสิบสาม จังหวัดทั่วประเทศและอีก เก้า ประเทศทั่วโลก
ค่ะ
อ่า ประมาณ สองพัน คน
ค่ะ
อ่า ถือว่าวันนี้ บรรยากาศตั้งแต่เปิดมาจนถึงตอนนี้ น้องแอมคิดว่าเป็นยังไงครับ เราประสบความสำเร็จไหมที่เราจัดครั้งแรก
โหจัดครั้งแรกนี้แอมรู้สึกว่าได้รับความร่วมมือทุกภาคส่วนนะคะ โดยเฉพาะนักวิ่งจากต่างถิ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะได้เห็นในจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ถึงแม้ว่าเราจะจัดครั้งแรกก็ตามอาจจะมีขลุกขลักบ้างเล็กน้อย แต่ว่าเห็นแขกที่มานะคะ ก็ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ เพราะตอนแรกเนี่ยก็กังวลเหมือนกันนะคะ
อ่า อ่า งานเราเนี่ยถือว่าเป็นงานที่มีเทียบเดียวในโลกนะ
ค่ะ
ที่มาวิ่งแล้วมีกองเชียร์เป็นช้าง สองร้อย กว่าเชือกตลอดเส้นทาง
ค่ะ
ไปวิ่งที่ไหนไม่มีที่นี่อย่างเหมือนเหมือนที่นี่แน่นอนนะครับ แล้วก็
ค่ะ
เหมือนที่ท่านสสบอกก็คือ อ่าเราจัดปีแรกความพร้อมเราอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่นักวิ่งที่มาก็พร้อมให้อภัยกับเรา แล้วก็เราจะพัฒนา <laughs> ในปีต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้น
ค่ะจริงๆเนี่ยจุดประสงค์ที่ได้จัดงานเนี่ยหนึ่งก็คือเพื่อดึงดูดคนเข้ามาในท้องถิ่นนะคะ
ใช่
แล้วก็เห็นว่ามีแนวคิดว่าในปีถัดไปเนี่ยจะเริ่มมีการให้ทำโฮมสเตย์นะคะเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวด้วย
ใช่
ซึ่งมันจะเป็นอีกซีนหนึ่งที่ปกติคนที่มาหมู่บ้านช้างเนี่ยเขาจะไม่ได้เห็นวิถีการใช้ชีวิตจริงๆหลายๆคนอาจจะมาแล้วก็เห็นแค่การแสดงของช้างนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้มาโฮมสเตย์เนี่ยมันจะเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ อ่า อ่า อ่า
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราขายวัฒนธรรมได้เนี่ยอะไรก็ขายได้หมดค่ะ
อ่าเนี่ยเมื่อคืน นั่งคุยกับนักวิ่งบางส่วนที่มาจากหลายที่ อ่าแล้วเขาแจ้งข่าวไปคนที่นอนในเมืองหรือนอนที่อื่นเขาก็ อ่าบอกว่าเสียโอกาสมากเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ยมัน Amazing มาก
ค่ะ
นะก็บอกว่าต่อไปจัดแล้วก็
ค่ะ
ถ้า ไม่ต้องกังวลเรื่องที่พักที่เป็นโรงแรมหรือรีสอร์ทจัดเป็นโฮมสเตย์ให้ชาวบ้านของเราเนี่ยชักชวนแขกไปนอนในบ้านนะชาวบ้านก็จะได้รายได้ด้วยในขณะเดียวกันคนที่มาวิ่งก็จะได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนกุยซึ่งเลี้ยงช้างซึ่งเป็นเป็นอะไรที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
Amazing มาก
ใช่ค่ะ
เนี่ยนักวิ่งต่างชาติมาเมื่อวานนะเขามาเห็นช้างเดินอยู่ในงานเขา Amazing มากเลยเขาไม่เคยเห็นที่ไหนไปที่อื่นเขาบอกว่ามีช้างอย่างมากก็สองสามเชือก
ค่ะ
แต่มาที่นี่เจอเป็นร้อยเลยสองร้อยเชือกเต็มไปหมดเลยครับ
ค่ะ
Amazing มากเลย
ค่ะ
อันนี้แหละเป็นเสน่ห์มากๆเลยแล้วเขาเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ ปีหน้าถ้าจัดเขาได้ไปนอนในบ้านที่มีช้างอยู่ในในโรงอ่ะ
ค่ะ
อ่าเขาจะเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยซึ่งเขาไม่เคยมีอยู่ไม่เคยเห็น นะแล้วก็เราก็ต้องฝากแล้วก็เชิญชวนปีหน้านะน้องแอมเรารับรองว่าปีหน้าเราจะจัดใหม่
ค่ะ ค่ะ
และจะเอาข้อที่จะต้องแก้ไขปีนี้ไปแก้เอาให้ดีที่สุดนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
การที่เราจะเริ่มโครงการใดๆแล้วบางทีเนี่ยพื้นที่เขาคิดภาพตามไม่ทันเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะยังไม่รู้ว่าจัดออกมาเป็นยังไงแต่ทีเนี้ยอันนี้เป็นปีแรกที่เราได้เหมือนเซิร์ฟเซิร์ฟให้เขาดูเห็นก่อนนะคะแล้วว่า
อ่า อ่า อ่า
ถ้าเกิดว่าดึงคนมาแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นตามหลังจากนั้นนะคะก็เป็นการช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจในระยะยาวด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะกองกำลังสุรนารีนะคะแล้วก็ภาคส่วนเอกชนทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมโครงการในครั้งนี้รวมถึงพี่ๆนักวิ่งทุกคนนะคะยังไงปีหน้านะคะก็ขอเชิญชวนให้กลับมาเยี่ยมที่กระโพนะคะหมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่า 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 Elephant World Half Marathon สองพันยี่สิบห้า ปีหน้าเจอกันแน่นอนใหญ่กว่านี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนเลยนะครับว่าว่าเรา นะครับว่าเราจะปล่อยตัวตอนกี่โมงต้องเตรียมพร้อมนะเพื่อที่จะให้ประเทศ
จบลงไปแล้วสำหรับงานวิ่งที่เต็มไปด้วยความประทับใจในครั้งนี้ ความสำเร็จของกิจกรรมนี้เกิดขึ้นได้จากการร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ชาวบ้านในชุมชน และความน่ารักของน้องๆช้างที่มาร่วมกันสร้างสีสันให้กับงาน เราขอขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในการทำให้งานวิ่งครั้งนี้สำเร็จลุล่วงอย่างงดงาม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้พบกับทุกท่านอีกในครั้งต่อๆไป ขอขอบคุณครับ
วันนี้ก็จะเต็มที่ครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาเข้าร่วม
ปล่อยตัว นะครับทุกท่านครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพก่อนดีกว่านะขออนุญาตถ่ายภาพที่ระลึกสักครู่เนาะนะครับถ่ายภาพนิดนึงครับขออนุญาตวันนี้เรามี
การแข่งขันในงานนี้ นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนนะครับ มาแข่งขันขอให้วิ่งให้สนุกแล้วก็ได้ new พี
หัวหน้าส่วนราชการนะครับทุกๆภาคส่วนเลยที่
บีกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สุขภาพกับหลาย ๆ ภาคส่วนเลยทีเดียวครับทุกท่านครับ
อ๋ออ้าวไม่ได้วิ่งเหรอครับ
ก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในเรื่องของการเข้าชม
การปล่อยตัวนักวิ่งระยะที่สอง ระยะมินิฮาฟ